มาฝั่งผู้ชายบ้างละคุณอีฟว่าอย่างไร
ตัวที่เอารูปขึ้นเลยครับ <chuckles>
อ้าว
เดียโบลครับ
ทำไม
ฉายาเขาคือถังกาวประจำเรื่องครับ
ถังกาวเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ครับ
ถังกาวแสดงว่าต้องแบบใหญ่มากแน่นอนใช่ไหม
ถังกาวผู้คลั่งรักท่านริมุรุ <chuckles>
พอมีช็อตไหนแบบที่แบบคลั่งรักชัดที่สุดไหมที่เราจำได้
เอาจริงๆคลั่งรักตั้งแต่เจอครั้งแรกเลยครับถ้าในอนิเมะตอนที่โผล่มาครั้งแรกก็คือตอนที่ตั้งชื่อให้อะครับคือเหมือนริมุรุก็ไม่ได้จะเก็บไว้อะครับเหมือนริมุรุก็ถามว่าทำยังไม่กลับอีกเหรออะไรประมาณเนี้ย
โอ้
ตัวก็เลยเหมือนแบบว่าเหมือนช็อกไปอะครับเพราะว่าเจ้าตัวคืออยากเป็นลูกน้องอะไรเงี้ยเลยเสนอตัวเองให้เป็นลูกน้องริมุรุก็รับอะครับแล้วก็ปลื้มปริ่มมากที่แบบตั้งชื่อให้อะไรประมาณเนี้ยตั้งริมุรุเป็นเทพอะไรเงี้ยครับ
อืม โอ้โห
ประมาณนี้ใช่ประมาณนั้นเลยครับ
ตอนหลังจากที่ตั้งชื่อใช่ไหมคะตอนนั้นอยู่กับ Tempest Wolf ที่ชื่อลังกาค่ะริมูรุก็แบบว่าอารมณ์เหมือนลูบหัวหมาอะไรอย่างเงี้ยลูบหัวลังกาเสร็จแล้ว
ค่ะ
ใช่ๆ
เดียโบมองอย่างแบบตาละห้อยเหมือนแบบอิจฉาว่าอยากให้ลูบหัวตัวเองบ้าง
อยาก ใช่ใช่เลยครับ
แล้วก็
<laughs>
ใช่ครับ <chuckles>
แล้วก็ทำเสียงแบบมีเสียงหงิง
โอ้โห
ใช่มีเสียงหงิ
เล็กๆซึ่ง
สิงหญิง
งใช่
เสียงหงิงมันไม่ใช่เสียงหงิงของลันกานะคะเป็นของเดียโบเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ย
อ้าว
คือเจ้าตัว
ไอหมาโอ้ย
อ้าว
คือเจ้าตัวเป็นปีศาจที่แบบแทบจะแข็งแกร่งที่สุดนะครับ <chuckles> แต่แบบมีนิสัยอย่างเดียว
ใช่แต่แบบแต่คลั่งรักแล้วก็แบบอยากโดนลูบหัวบ้าง
ใช่
ชอบรันกากับริมูรุมากฮะ
โอ้ยชอบร่างกายเลยไม่รู้ตอนอยู่คู่กันแบบ
โคตรสุดๆเคมีดีมากน่ารักมันคือหมาน่ารักดี
อืม
ไอ้ยหมาไม่มันมีหมาอีกตัวใช่ไหมชื่ออะไรนะเดียเดียอะไรนะ
อ่ะดีนะดีนะ อันนั้นเป็นหมาหรือเปล่านะ
อันนั้นคืออยากเป็นหมา แบบอิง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 มาเลย
มันเจอมาคุณมาคิมะอะไรเงี้ย
เจอ จริง เจอทีก็คงบรูเลย
แต่นี่อยากเป็นหมาของท่านริมูรุ
เออเออ